รถไฟฟ้าสาย Nhon-Ga Hanoi ถึงท่าเรือไฮฟองเร็วกว่าที่คาดไว้ 1 สัปดาห์ วันที่ 18 ตุลาคม การขนถ่ายขบวนรถไฟฟ้าขบวนแรก ในโครงการรถไฟฟ้าในเมืองหมายเลข 3 สถานี Nhon-Ga Hanoi ได้ดำเนินการที่ท่าเรือ นับไฮวินดู เมืองไฮฟองเร็วกว่ากำหนดที่คาดไว้ประมาณ 1 สัปดาห์ ก่อนหน้านี้รถไฟฟ้าที่มีชื่อว่า Green Jerry ทางเดินสีเขียวประกอบด้วยสี เขียว ชมพู แดง และขาว พร้อมสัญลักษณ์ คุยวันคัก ออกจากท่าเรือดันกริก ฝรั่งเศส ไปยัง นำนายดินวูเวียดนาม ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา มีกำหนดการเทียบท่าในวันที่ 24 ตุลาคม เมื่อเวลา 1:30 น.ของวันที่ 18 ตุลาคม เรือบรรทุกรถไฟฟ้าขบวนนี้มาถึงเวียดนามเร็วกว่าที่กำหนดไว้ประมาณ 1 สัปดาห์ ทันทีหลังจากเทียบท่ารถไฟฟ้าถูกยกขึ้นเพื่อเตรียมขนถ่ายในเวลา 8 นาฬิกาของวันเดียวกัน ตามแผนรถไฟฟ้าจะถูกขนส่งโดยรถหัวลากขนาดใหญ่จากท่าเรือนำไฮดินวูไปยังพื้นที่ดีพอร์ต Nhon-Ga Hanoi จากนั้นจะติดตั้งบนราง เพื่อทดสอบการทำงานก่อนเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ รถไฟฟ้าได้รับการออกแบบใหม่ล่าสุดและผลิตตามมาตรฐานยุโรปโดยบริษัท Alstom กรุ๊ปฝรั่งเศส ตามโครงการจะมีรถไฟฟ้าทั้งหมด 10 ขบวน เพื่อใช้งานอย่างต่อเนื่องบนรางรถไฟฟ้ามาตรฐาน 1,435 มิลลิเมตร ตัวถังทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบา มีอายุการใช้งานยาวนาน ตัวรถไฟฟ้ามีระบบปรับอากาศ ระบบระบายอากาศ วิทยุโดยสาร กล้องวงจรปิด ระบบตรวจควัน และไฟแยกอิสระ ไฟ LED จะปรับแสงสว่างโดยอัตโนมัติ เมื่อเข้าสู่เส้นทางในระดับใต้ดิน การตกแต่งภายในรถไฟฟ้าด้วยสีสันสดใส และไฟ LED สีขาวจะสร้างความรู้สึกโปร่งโล่งสบายให้กับผู้โดยสาร ในขณะโดยสารรถไฟฟ้าอีกด้วย รถไฟฟ้าใช้โซลูชันการส่งสัญญาณ CBTC Communication Based Train Control ที่เรียกว่า Urbalic ซึ่งเป็นโซลูชันชั้นสูงของ Alstom ที่มีข้อดีเช่น โครงสร้างระบบควบคุมที่ยืดหยุ่น มีประสิทธิภาพความปลอดภัย และช่วยให้มั่นใจได้ว่าการให้บริการแก่ผู้โดยสารจะไม่สะดุด แต่ละขบวนประกอบด้วยรถ 4 คันที่ใช้เครื่องยนต์ AC 3 เฟส รถไฟฟ้าสามารถบรรทุกคนได้ 944 ถึง 1,124 คนต่อขบวนรถโดยสาร มีความหนาแน่นประมาณ 6.6 ถึง 8 คนต่อตารางเมตร และวิ่งด้วยความเร็วเชิงพาณิชย์ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการออกแบบ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นายเหงียนเฉามินหัวหน้าคณะกรรมการบริหารรถไฟในเขตเมืองฮานอยกล่าวว่า ตามแผนรถไฟฟ้าในเมืองหมายเลข 3 ส่วนสถานี Nhon-Ga Hanoi ในช่วงทางลอยฟ้า 8.5 กิโลเมตร จะถูกใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ก่อน ในช่วงครึ่งหลังของปี 2564 เริ่มจากสถานีโยนถึง S8 ไปยังมหาวิทยาลัยการขนส่ง ในส่วนใต้ดิน 4 กิโลเมตรที่เหลือ จะถูกใช้งานภายในสิ้นปี 2565 โครงการรถไฟฟ้าในเมืองหมายเลข 3 ส่วนสถานีรถไฟ Nhon-Ga Hanoi ได้รับการสนับสนุนเงินกู้ ODA จากรัฐบาลฝรั่งเศส French Development Agency AFD ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย ADB ธนาคารเพื่อการลงทุนในยุโรป EIB และทุนต่างตอบแทนในประเทศ ต่อไปเรามาฟังความเห็นของชาวเวียดนามเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสาย Nhon-Ga Hanoi กันนะครับ ความเห็นแรกนะครับ รถไฟฟ้าสวยและทันสมัยมาก ฉันหวังว่าฮานอยและเมืองใหญ่ๆ จะพัฒนาระบบรางสาธารณะในเมืองในไม่ช้า ความเห็นต่อมาครับ สวยมาก สียังสวยอีกด้วย ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะขึ้นรถไฟไปชมฮานอย นักท่องเที่ยวก็ต้องการเช่นกัน ความเห็นต่อมาครับ มันสวยเกินไป ดูทันสมัยมาก ผลิตภัณฑ์ในยุโรป Alstom และซีเมนส์เป็นบริษัทรับเหมาเดินรถไฟที่มีชื่อเสียง2แห่งในโลก ฉันหวังว่าต่อไปจะยังคงใช้ผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีของ Alstom ต่อไป ความเห็นต่อมาครับ พยายามทำเส้นทางรถไฟฟ้าในเมือง SG และ HN ให้เสร็จอย่างรวดเร็ว ผู้คนตั้งหน้าตั้งตารอ นี่คือขั้นตอนของการพัฒนาประเทศ ความเห็นต่อมาครับ หวังว่าในอีก 10-15 ปีข้างหน้า จะมีรถไฟฟ้าทั่วประเทศ เพื่อรองรับการเดินทางของผู้คนมากกว่า 90 ล้านคนในเวียดนาม ความเห็นต่อมาครับ ข่าวดีประจำวันเราต้องการรถไฟฟ้าตามกำหนดเวลา อีกหนึ่งความเห็นครับ วางอะไรไว้ในเส้นทางรถไฟฟ้าสายนี้ ความเห็นต่อมาครับ ในปี 2008 ฉันได้รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับสีของรถไฟฟ้า ตั้งแต่ฉันอายุ 18 ปี ตอนนี้ ผมอายุ 30 เมียหนึ่งลูกหนึ่ง เพิ่งได้เห็นรถไฟฟ้า อาจจะรอถึงอายุ 42 ปี จึงจะสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายนี้ได้ ความเห็นต่อมาครับ ดูดีกว่าแบรนด์ ทันซุยเตียนมาก ผลิตภัณฑ์ของยุโรปได้รับการยอมรับว่ามีมาตรฐาน อีกหนึ่งความเห็นครับ การออกแบบที่ทันสมัยและสวยงาม ขอแสดงความยินดีกับฮานอย ความเห็นต่อมาครับ รถไฟฟ้าสวยงาม สวยกว่าสาย BTST และ CLHD ความเห็นต่อมาครับ ฉันหวังว่าจะได้นั่งรถไฟฟ้าโดยเร็วที่สุด ความเห็นต่อไปครับ มันวิเศษเกินไป หวังว่าเส้นทางที่เหลือจะแล้วเสร็จในเร็วนี้เพื่อให้ประชาชนได้เดินทาง ความเห็นถัดมาครับ ในความเห็นของฉันสีของรถไฟ HN นั้นสวยงาม แต่มันเข้ากับภูมิประเทศ และภูมิอากาศของยุโรปได้ดีกว่า ในเวียดนามเมื่ออากาศร้อนและชื้น คุณจะเห็นสีเข้มในขณะที่รถไฟฟ้า เบนเทียนซอยเทียน นั้นมีสีสันสดใสและสวยงาม ในแง่ของคุณภาพคงจะเท่าเทียมกัน เรายังหวังว่า หลังจากนำไปใช้แล้วคนของเราจะมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด ความเห็นต่อไปครับ ฉันอาศัยอยู่ในไทเงียน ฉันต้องไปฮานอยเพื่อจะทดลองมัน ความเห็นต่อมาครับ มันมีความงามของตัวเอง ทำไมหลายคนถึงมีความคิดเห็นมากเกินไป ความเห็นต่อไปครับ เบนเทียนซอยเทียนสวยกว่า อันนี้ก็จบแล้วครับสำหรับ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่มีต่อรถไฟฟ้าสายนี้ วันนี้ก็ขอจบข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ